สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2568 นางมารศรีใจรังสีเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมบอกว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 ออกงานหรือตกงานเพราะถูกเลิกจ้างเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจหรือเป็นฝันร้ายของมนุษย์เงินเดือนเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆทำให้หลายคนต้องอยู่ในสถานะสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างหรือพนักงานในสถานประกอบการอย่างเลี่ยงไม่ได้ ทั้งนี้ก่อนที่วันนั้นจะมาถึงจึงต้องศึกษาและทำความเข้าใจในหลักประกันขั้นพื้นฐาน ในฐานะผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมานานหลายปีเมื่อมีเหตุให้ต้องตกงานจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างซึ่งปัจจุบันลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 จะถูกเก็บเงินสมทบร้อยละ 5 ของเงินเดือนทุกเดือนเข้ากองทุนประกันสังคมโดยคำนวณจากฐานเงินค่าจ้างขั้นต่ำเดือนละ 1,650 บาทและฐานเงินค่าจ้างสูงสุด 15,000 บาทขณะที่นายจ้างจ่ายสมทบร้อยละ 5 และรัฐบาลจ่ายสมทบอีกร้อยละ 2.75 เงินส่วนนี้จะถูกแบ่งตามอัตราส่วนที่แตกต่างเพื่อไปดูแลกรณีเจ็บป่วยร้อยละ 0.88 กรณีคลอดบุตรร้อยละ 0.12 กรณีทุพพลภาพร้อยละ 0.44 กรณีสงเคราะห์บุตรและกรณีชราภาพร้อยละ 3 กรณีว่างงานร้อยละ 0.5 และกรณีเสียชีวิตร้อยละ 0.08 จะเห็นว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 ได้รับสิทธิประโยชน์หลายอย่างเมื่อเราจ่ายเงินไปแล้วทุกเดือนก็ควรรักษาสิทธิประโยชน์ที่ควรได้ เลขาธิการสปส.ยังกล่าวถึงสิทธิประโยชน์ในกรณีว่างงานหรือถูกเลิกจ้างว่าผู้ประกันตนจำเป็นต้องมีเงินมาชดเชยใช้จ่ายในขณะว่างงานหากผู้ประกันตนไม่รู้ถึงสิทธิประโยชน์แล้วปล่อยผ่านไปโดยไม่ได้ใช้สิทธิ์จะน่าเสียดายมากในกรณีถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่ได้มีความผิดอะไรแต่บริษัทอาจมีความจำเป็นต้องปรับลดพนักงานผู้ประกันตนจะได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานมากกว่าในกรณีที่ลาออกเองโดยก่อนหน้านี้กรณีว่างงานจากการถูกเลิกจ้างจะได้รับประโยชน์ทดแทนร้อยละ 50 ของค่าจ้างครั้งละไม่เกิน 180 วันใน 1 ปีปฏิทินส่วนกรณีว่างงานจากการลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างตามกำหนดระยะเวลาจะได้รับประโยชน์ทดแทนว่างงานร้อยละ 30 ของค่าจ้างครั้งละไม่เกิน 90 วันใน 1 ปีปฏิทิน และตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 2568 เป็นต้นมาสปส.ได้ปรับเพิ่มประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานสำหรับกรณีเลิกจ้างจากเดิมที่จ่ายร้อยละ 50 เป็นร้อยละ 60 โดยคำนวณจากฐานค่าจ้างจริงสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท ผู้ประกันตนมาตรา 33 ซึ่งรวมทั้งคนไทยและชาวต่างชาติคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานอย่างถูกต้องและมีการจ่ายเงินสมทบในส่วนของกรณีว่างงานมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนการว่างงานและถูกเลิกจ้างเมื่อถูกเลิกจ้างจะได้รับประโยชน์ทดแทนได้สูงสุดไม่เกินเดือนละ 9,000 บาทเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยได้สูงสุดเดือนละ 7,500 บาทในระยะ 180 วันหรือ 6 เดือนจะได้รับประโยชน์ทดแทนสูงสุด 54,000 บาทเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยได้รับสูงสุด 45,000 บาท ซึ่งจำนวนนี้สามารถช่วยผ่อนหนักเป็นเบาในช่วงว่างงานหรือรองานใหม่ทำให้การใช้ชีวิตช่วงนี้มีความคล่องตัวขึ้น โดยขั้นตอนการขอใช้สิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเพื่อรับเงินชดเชยจากประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา 33 สามารถลงทะเบียนว่างงานผ่านเว็บไซต์ภายใน 30 วัน นับจากวันสิ้นสุดการจ้างงาน โดยกรอกข้อมูลส่วนตัวและกรอกแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม กรณีว่างงาน พร้อมแนบไฟล์สำเนาบัญชีธนาคาร และจะต้องรายงานตัวตามนัดหมายเดือนละ1ครั้ง จะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนตั้งแต่วันที่ 8 ของการว่างงานไปจนครบสิทธิควรจะได้รับ หรือยื่นแบบฟอร์มที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดทั่วประเทศ ทั้งนี้นางมรศรีกล่าวว่าประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานไม่สามารถขอย้อนหลังได้ ต้องยื่นขึ้นทะเบียนภายใน 30 วัน หลังลาออกหรือถูกเลิกจ้างเท่านั้น และสปส.พร้อมให้การดูแลผู้ประกันตนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ หรือคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และส่งเงินสมทบตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ จะได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียม สร้างความอุ่นใจให้ผู้ประกันตนคลายวิตกกังวล ลงได้บ้างในวันที่ต้องว่างงาน